โอ้ย ผัวนี่ก็ได้เนาะ กรีดไว้แล้วก็บ่ฮู้จักกันนั่นเด้นี่ เก็บใส่คือเก่าเด้นี่ ยังบ่ถิ่มปะไว้จังซี่อยู่ มันก็สิเหี่ยสิเสียแล้ว ก็เฮ็ดไว้จังซี่นะหั่น โอ้ย อุกอั่งนำผัวนี่เด้เนาะ เว้าบ่เข้าใจเว้ย โอ้ย แต่ว่าหั้นยามใดสิจกขาย มื้ออื่นมื้อฮือนี่เลขก็สิออกแล้วเด้ มันก็สิบ่มีเงินซื้อของเขาหั่นตั๊ว เฮ้ย เออ ว่าอะไรก็ได้เนาะ ต้นกล้วยก็ขอมาแล้ว ต้นไม้ใหญ่อยู่อันหน้าบ้านนั่นก็ขอแล้ว จะไปขอนำต้นหยังละบาดนี้ ขอมาหมดซุต้นเลย เออ ยังเหลือแต่ต้นยางบาดนี้ โอ้
เออ มันสิได้จกขี้ยางแล้วมื้อนี้ก็ได้ ว่าสิจกขี้ยางแล้ว ว่าสิขอเมียไปซิดเบ็ด จะได้ไปตกปลาซะเด้ แต่ว่าเมียนี่ก็มันโคตรอีหลีเด้ ไปขอตก เฮาไปขอตกปลาตกหยังความสุขของเฮา ห้ามเฮา อันนั้นอันนี้ โอ้ย จักเป็นหยัง อันนั้นเพิ่นน่ะนะ เล่นเลขหั้นนะ เฮานี่บ่เห็นเว้าเห็นจ่มเห็นฮ้าย คันเฮาฮ้ายนะ แบบว่าความสุขของเฮา ความสุขของเฮา หือ ความสุขกูเด้ซั่น เฮ้ย เว้ามาแล้วเบื่อ ฮะ เฮ้ย แม่นเมียกูบ่วันวะ
แม่น ไปขอต้นยาง เอาต้นใดดีวะ ต้นใดทรงมีงามๆ เอ้า เอาต้นนี้ละวะ
มันเฮ็ดอีหยังหั่นกับกกไม้อยู่หั่น
ก็ทรงคือคนหมู่อยู่ มาเด้อ เจ้าปู่เจ้าย่าเอ้ย
อิม เฮ้ย อีว่ามันขอเลขถ้วย อุ้ย มันเป็นบ้าเลขของเนาะ จบกันนะ
อันสิ่งสถิตอยู่นำต้นยางนี่ก็ได้เนาะ <laughs> อันพอผู้ข้านี่ก็จะมาขอเพิ่งบุญบารมีหั่นละเนาะ เออ คาถาสองโตสามโตก็ว่าไปเด้อ
แม่น โอ้โธ่
เออ นั่นแหละ ก็สิมาปะแป้งให้ก่อนหั่นตั๊ว ถูกให้มันหมานเฮงๆ เด้อ สามตัวตรงๆ เด้อ
นี่ว่าเอาแป้งอยู่เฮือนทำมันทาคิงมาทาใส่กกไม้เลย อุ้ย มันก็สิเป็นบ้าเป็นบ้าเลขคักโพด เห็นว่าก็ได้ โอ้ย เอา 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 มึงเอา เอา มึงเอา จักนบจักไหว้บาดที่นี่ แม่น
สาธุ สามตัวตรงๆ เด้อ ปู่เด้อ ขอให้มันหมานเฮงๆ เด้อ ตัวใดละบาดนี้ โอ้ย 74 238
พูดอะ
74 อันนี้ 74 สามตัวก็คือ ตัวใดเหรอ อันนี้คือเลข 2 ใช่ปะ เออ 2 238 โอ้ 238 เป๊ะ เป๊ะเลย ให้มันออกตรงๆ เด้อ ถ้าบ่ออกตรงๆ ก็เตรียมที่อยู่ใหม่โลด <laughs> ให้มันหมานๆ เด้อปู่เด้อ
อุ้ย
ถ้าบ่หมานระวังแหละ ก็สิได้ตัดลงเฮ็ดเตาถ่านเท่านั้นแหละ ตัว ถ้ามันถืกเนาะ ก็จะได้เอาหัวหมู ดอกไม้พวงมาลัย น้ำหวานมาถวายหั้นตั๋ว ถ้าบ่ถืกก็เตรียมโตไปอยู่ใหม่โลด หม่องใหม่โลด <laughs> ส่วนต้นเนี่ยสิตัดลงเฮ็ดเตาถ่าน เฮ็ดถ่านขาย เนาะ ตรงกันเด้อ
ไปของเมียมันเป็นหยังคือคุ้มให้กวน ฟ้าวจกขี้ยาง ฟ้าวขายยางแท้ มื้อ 14 15 16 อีก 2 มื้อตัวนี้ โอ้ สงสัยเพิ่นจะได้ตัวเด็ดเลยเนาะพุ่นน่ะ โอ้ย จกยกมือไหว้ เอา เอา มึงเอา โอ้ย บอกมาแล้วก็ได้ เอา มึงเอาอยู่หั่นละมึง <laughs> โอ้ย บ้าเลขเอ้ย
เป็นไม้เผาถ่านแน่นอน ทำนี่ละ อันนี้บ่ได้ขู่เด้ อันนี้บ่ได้ขู่ เอาอีหลี คันถืกกะป้ายเจ็ดสีพอแล้ว มาถวาย เนาะ แต่ไว้จื้อได้ตั๋ว ถ้าบ่ถืกก็จะได้ย้ายไปอยู่หม่องใหม่ แล้วบ่ลงไปเป็นเตาถ่าน ไม้ถ่านค่อยนั่นละ ได้อยู่มาต้นไม้เนี่ยกับ ได้มาจากต้นไม้นั่นก็คือ 238 และสองตัวก็คือ 75 มึงบางงวดนี้แหละ สิเอาคักๆ อยู่บาดนี้ จัดหนักๆ อยู่ เอาหนักๆ โลด 500 คูณ 500 โลด 500 คูณ 500 เป็นอะไรบัดนี้ เอามันได้เด้อ ถ้าบ่ถืกแล้วก็จั่งเบิ่ง <laughs> ได้ย้ายที่อยู่ใหม่แน่นอน ถ้าถืกก็สิเอาฝ้ายเจ็ดสี น้ำแดง ดอกไม้พวงมาลัยพุ้นละ <laughs> แต่ว่ามันก็บ่ถืกหลายงวดแล้วดอกวะ งวดนี้จัดหนักๆ มึงจักบาทก่อน 500 คูณ 500 ไปโลด แม่น เออ งวดนี้แหละ ถืกแน่นอน เพราะว่าเห็นตัวแดงจึ้งกึ้งเลยดิ ตัวไหนก็ถืกแน่นอน เอา เสียงโทรศัพท์เข้ามา โอ้ เจ้ามือหวย ฮัลโหล โอ้ย จ้า อัน สิจ่ายอยู่ เห็นว่าก็ได้ สิจ่ายงวดนี้แหละ งวดนี้ค่อยถืกแน่นอน เออ อันสามโตหั่น แล้วแม่นเอา 238 สองโตก็คือ 75 เอาคูณ อ๋อ เอาอัน 500 คูณ 500 เด้อ สามโตหั่น สองโตก็คือกัน 500 คูณ 500 ไปโลด โอ้ย อย่าเว้าหลายหลาย ข้อยสิจ่ายอยู่ ยังว่าข้อยสิเอางวดนี้แหละ โป๊ะงวดนี้แหละ แม่น เอางวดนี้นะ ไปโป๊ะงวดเก่าของเจ้าให้หมดเลย ข้อยสิบ่ได้เป็นหนี้เจ้าอีกดอก โอ้ย บ่ต้องห่วงหลาย ข้อยบ่หนีไปไสดอกนะ ข้อยสิจ่ายอยู่ก็ยังว่า เออ ลงให้ข้อย มันได้เต็มแม่นบ่งวดนี้หั่น เออ ก็เต็มก็จัดไปโลด จ้า 500 คูณ 500 สามโตก็ได้ สองโตก็ 500 คูณ 500 คือกัน โอ้ เออ เออ จ้า เฮ้ย เว้าเข้ากันนี่แหม เฮ้ย ทวงอยู่หั่นแหละ จะว่าสิจ่าย สิจ่ายอยู่ งวดนี้แหละ คาดว่า เฮ้ย ผัวก็จักไปทางใดมาทางใด ว่าไปขายขี้ยางเพิ่นมาปานนี้ คือได้ไปขายแท้บ่เลิศจังได๋ ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอาดิ มาแล้ว เฒ่า
เออ
ได้จกขายอยู่บ่ขี้ยางมื้อนี้หั่น
เอ้า เจ้าบอกให้ขายมื้อนี้ก็สิขายมื้อนี้ตั๊ว
เออ ก็ว่าซั่นนี่แม่
โอ้ย
เงินจ่ายค่าเลข
เฮ้อ
เขาทวงเลยนี่
โอ้ ทวง
ใช้ได้เท่าไหร่
อันได้ 3,000 ถ้วน
3,000 บ่ได้ยักไว้ตัว
โอ้ย ข่อยสิมายักอีหยังนี่ บ่มีดอก บ่แม่นคนจังซั่น
ติ
เออ
แม่นติ
แม่น
อายุในเกิบบูทหั้นเด้ซั่น
เฮ้ย
อายุทั้งคืนเด้ซั่น
เฮ้ย สรุปแล้วเงิน 500 ที่ข่อยเสี่ยงไว้หั่น
แม่นแล้ว
เฮ้ย
งวดนี้บ่ได้ยักติ แน่ใจ
แน่ใจ
โดนแน่นอนเลย ถ้าเจอน่ะ เฮ้ย เอาจักบาทใช่บ่
อัน 3,000 แม่นบ่
แม่น
เอาให้ข่อยจักพันแหน่
ฮะ
เอาให้ข่อย
สิเอาไปเฮ็ดอีหยัง
ข่อยสิไปซื้อคันเบ็ดเว้ย
ไปซื้อมาเหียง อันเก่าก็ยังใช้บ่ทันได้หมดอยู่หั่น ใช้มันแล้วมันทั่วซะก่อนอันเก่า ซื้อมาเฮ็ดอีหยัง
ก็ซื้อมาตกปลาตั๊วเนาะ
โอ้ย บ่ต้องซื้อดอก ข่อยบ่อยากกินปลา
เอ้า เจ้ากินอยู่ซุมื้อก็ยังกินคันเบ็ดนำคันเบ็ดตั๊ว
เอ้า ก็ตัวเก่ามันใช้ได้อยู่ก็ใช้ สิซื้อมาเฮ็ดอีหยัง
โอ้ย มันตกเทรนด์แล้ว มันต้องได้แบบยาวๆ แบบกาไฟ แบบยี่ห้อ ยี่ห้อตีรูดปื๊ดรูดปื๊ด เสียงดังวีดวีดวีด
โอ้ย เซาเซาเซา บ่ต้องไปซื้อดอก ใช้รุ่นเก่าหั้นโลด
เอ้า คันเจ้าซื้อเลขเจ้าคือซื้อได้ซั่นน่ะ
เอา อันนี้ข่อยมักเนาะ
เอ้า อันนี้ก็สิมักคือกันนั่นตั๊ว
อันมักของเจ้าก็ยังใช้ได้อยู่เนาะ แต่ว่าของข่อยนี่เขาทวงแล้ว
เฮ้ย อิหยังวะ ของส่ำนี้ก็บ่ได้ ยามซื้อเลขซื้อได้ แต่ยามขอซื้อเบ็ดซื้อบ่ได้ เฮ้ย
เอ้า ก็แนวข่อยมักเนาะ มัน 3,000 พอดีเลยนี่งวดนี่หั่น
3,000 พอดี
เออ เจ้าเลาะไม้เจ้าจงเอาก็ได้เนาะเฒ่าเนาะ ข่อยเอาก็ได้ดอก เจ้าขายเลาะไม้ข่อยเอาเบ็ดเจ้าหั่น
เออ
เนาะ
เลือดไหล
เฮ้ย เฮ้ย ยังเป็นฮอดเวลาแล้วล่ะ มาลุ้นเลขก่อน
งวดวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 506356 506356 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 5
โอ้ย บ่ถืกจ้อย ว้าย กูได้เป็นหนี้เขาอีกแล้ว 500 คูณ 500 ก็ 3,000 อีกคือเก่า เป็น 6,000 บ่ถืกหมดปี อันที่สัญญากันไว้หั่นเนาะ ได้ย้ายใหม่แล้วเด้อ สิได้ย้ายใหม่อยู่ สิได้ย้ายหม่องอยู่ใหม่อยู่ ไปตัดออกให้หมดหั่น ลงเผาถ่านโลด บ่กงบ่กีดดอกยางก็ได้ ตัดถิ่มโลด โอ้ย จะแม่นเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ หมดตั้งว่า 3,000 อีกเด้องวดนี้ก็ได้ งวดก่อนก็สาม งวดนี้ก็สาม เป็น 6,000 โอ้ย บ่อยากพากเมื่อย บ่มีแฮงว่าสิย่างบัดนี้ อ่อนเอแล่
โอ้ย พอ
เลขก็บ่ถืก โอ้ย ก็บ่สูงเลยเนาะ เอาเจ้าสิไปไสเดี๋ยวนี้หั่น
เอา ข้อยสิไปตกปลา
บ่ต้องไป บ่ต้องไป อย่ามากวนอารมณ์ข้อยเด้อ บ่ให้ไป เจ้าบ่ต้องไปมื้อนี้นะ
เอ้า
ไปหากรีดยางพุ้น
เอ้า ข้อยสิไปตกปลา มันเป็นหยัง ข้อยนัดนำน้องนำนุ่งเขาไว้แล้ว อ้ายชายเขาไว้แล้ว ผมสิเว้าให้เขา
นัดก็บ่ให้ไป ถ้าเจ้าไปข้อยไม้ข้อยสิฟาดหัวเจ้ามันเลือดออกมื้อนี้หั่น จะเว้าบ่รู้เรื่องเขาเด้อ
เจ้าเป็นหยังมื้อนี้เฒ่า มื้อเจ้าคืออารมณ์เสียแต่ก่อนเดี๋ยวนี้
อารมณ์เสียตัวเลขบ่ถืกเนาะ
เออ
บ่ให้ไป
มันยากอีหยังนำข่อยบัดนี้
เจ้าไปแล้วข้อยสิค้อนมุดหัวเจ้านี่มันเลือดออกคนหนึ่งเลย
โอ้ เจ้านี่เรียกบ่ถืกพานไปทั่วทีปทั่วแดน โอ้ เจ้านี่เด้อ
นี่นะ
บ่สมน้องนุ่งอ้ายชายข่อย ย่องเจ้าเว้าให้เจ้าเด้
เขาว่าจังไหน เขาย้องว่าจังไหน
โอ้ย เขาว่า อุ้ย เจ้านั่นได้เมียงามว่าซั่น เออ หน้าผากกว้างว่าซั่น อุ้ย อันนั้นคือสิใหญ่เนาะว่าซั่น
เอ้า
เออ
เอ้า
เออ
แม่นบ่ เขาว่าจังซั่นบ่
เออ บัดนี้เขาว่าจังซี่เด้
เออ
เออ เขาว่าโอ้ย
เออ
เมียเจ้านี่ผู้ดีผู้งาม
เออ
เอามกเอาใจผัวตามใจผัวคือจังนี่
เอ้า แม่นบ่
เออ
เขาคือสิฮู้วะ
เออ บ่ฮู้จักว่า เจ้าบ่สม เขาบ่ไปแล้วเจ้าทอง
โอ้ย ไปโลด ไปโลด ไปให้เจ้าไปอยู่
เอ้า
น้ำมันรถเขาก็เติมให้เรียบร้อยดิเต็มถังพอดี
เอ้า เต็มถังพุ่นน่ะ
เออ
โอ้
เนาะ
มีหยัง
น้องนุ่งเจ้าอยากกินหยัง อยากได้หยังเนาะ
เออ
บอกเด้อ ข้อยจะโอนให้
เออ จังซั่นเลยบ่
ซั่นแล้ว ไป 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 ฟ้าวไป
บ่มีติดถุงไปจัก 100 500 ก่อนบ่
โอ้ย บ่ เดี๋ยวค่อยโอนให้ทีหลัง ไปถามเขาก่อนว่าเขาสิกินหยัง
บ่
เออ
เออ จังซี่นะแม่ อุ้ย สมน้องนุ่งอ้ายชายข่อยเว้าอีหลี นั่งตกปลากันอยู่กันนี่ เว้าพื้นเจ้านี่ มีแต่แนวดีๆ นะเฒ่า
เชื่อแล้ว
เออ เออ มันมา โอเค โอเค นะเฒ่า
มันมาเด้อ
เออ
เฮ้ย จังซี่เด้อแม่ เฮ้ย จังซั่นแม่ โอ้ย หน้าผากก็ใหญ่ว่าติ เอา โอ๊ย อีหลีตัว เฮ้ย จะไม่ตาถึงเนาะ
โอ้ย มันเฝ้า
อ้าว
เฮ้ย
เฝ้า
มันมีหยังเนาะ
เฮ้ย อย่าเฝ้าไป
อัน เจ้าสินำเงินสดมาให้ข่อยบ่
บ่
เอ้า เป็นหยังซั่นน่ะ เจ้าสิโอนบ่
บ่
เอ้า เป็นหยัง
อัน ข้อยสิมาบอกเจ้าว่าหั่น อัน เงิน 3,000 น่ะ ที่เจ้าขายขี้ยางมาหั่น ยกเลิกเด้อ
เอ้า เป็นคือว่าจั่งซั่น
อัน เพราะว่าอัน ข้อยเอาไปใช้ค่าหนี้เลขหมดแล้ว
เออ กูบ่จ่ายค่านี่ กูเลขบ่ล่ะ
เออ
เอ้า
อันเซ็นไว้ก่อนเด้อ อันของเจ้าหั่น
เซ็นไว้ก่อน
เออ
มีเซ็นได้พร้อมบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ย เนาะ เจ้าสิไปอยู่บ่
ห่วย ไปคือเก่าหั้นแหล้ว สิไปหั้นแหล้ว เป็นหยัง
อันปลากับอันนั้นหั่น อันที่เจ้าเว้าหั่นแหม
อิหยัง
อันนี้นะ นี่แหม
เฮ้ย
อันสิไปอยู่บ่ บ่มาลองเบิ่งบ่ มันใหญ่เด้
อู้ เออ แล้วจะบ่ไปแล้ว แล้ว บ่ไปแล้ว บ่ไปแล้ว นี่ก็ยามันหลุดเล็กน้อย มันเห็นมันถ่ายอยู่หั่นละ เออ เขา
ไม่หยัง
อัน ข่อยขอไปตกปลากับหมู่กับพวกเลยเด้อ
สิไปตกปลาอีกแล้ว
เออ
ข่อยบ่ให้ไป มื้อนี้บ่ต้องไป
เอ้า มันไปมันก็สิเป็นอีหยังอยู่นี่เถาะ
มันสิเป็นหยัง ข่อยบ่อยากให้ไป
เอ้า
ไปหากรีดยางพุ้นนะ สิไปเฮ็ดหยังตกปุงตกปลา
ข่อยไปกับหมู่กับพวกซุมนี้มันเป็นอีหยัง
นี่แหละไปกับหมู่กับพวกเจ้าโตดีนั่นแหละ ข่อยบ่อยากให้ไปยังวะ พุ้นไปเช้าๆ เอาเบ็ดไปไว้ ไปหากรีดยางพุ้น
บ่ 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 ข่อยกับหมู่แล้ว มื้อนี้ไปบ่ไป มีเป็นหยังเป็นกันละมื้อนี้ บ่ไป
เออ อยากฮู้แม่นบ่ อยากฮู้จังใดเป็นจังใดแม่นบ่ ได้เลย
เป็นหยังเป็นกันมื้อนี้นะ
เอ้า เป็นหยังก็เป็นกันแม่นบ่
เจ้าเสียวจังใดเอา
เอานั่นแหละ เจ้าจะเอาจังใด
เจ้าเสียวเดี๋ยว เจ้าเสียวไหนเอา โอ้ย คือเป็นแนวนี้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ โอ้ ถืกอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย ตาย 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 โอ้ คือเป็นเจ็บๆ จีวะ โอ้ กูถืกอีหยังเนาะ อีหยังอันนี้ โอ้ โอ้ เว้ย เอา เอา มาเบิ่งข่อยดูนี่เถอะ โอ้ บ่แม่นข่อยวูบอีกแล้วบ่เนี่ย โอ้ เอา มาเบิ่งข่อยแหน่ โอ้ ถืกหยังวะ โอ้ โอ้ คือเจ็บคิง เจ็บตนเจ็บตัวเบิ่งสิวะ ถืกหยังวะ โอ้ สงสัยวูบนี่นี่ เป็นอีกแล้วอาการวูบนี่ โอ้